เมื่อกี้เนี้ยก็มีผู้หญิงคนนึงมาเม้นว่า ทำไมทำยังไงถึงจะบล็อกโปรไฟล์ป้าคนนี้ได้สักที คือเราก็ เราก็รู้แล้วว่าพอเราเข้าไปดูโปรไฟล์เราก็รู้แล้วว่าทำไมถึงมาเม้นอย่างนี้ เราก็ คือเราก็จะบอกว่าเราอ่ะควรจะเป็นฝ่ายพูดมากกว่าไหม เพราะว่าเราก็อยู่ในพื้นที่ของเรานะ อยู่ๆคุณก็มาคอมเมนต์ว่าเราอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่ได้ทำอะไรให้คุณเลย คือ อยู่ๆแบบโพสต์เราก็ไปขึ้นฟีดของคุณเลย ซึ่งการที่โพสต์ของ ใครไปขึ้นฟีดของคุณเนี่ย ก็แสดงว่า เขาอาจจะมองเห็นว่า อ่า โพสต์เนี้ยเป็นที่สนใจ เขาก็เลยส่งไปให้ขึ้นฟีดคุณ แต่ถ้าคุณไม่สนใจ คุณเป็นคนส่วนน้อยก็ไม่เป็นไร คุณก็แค่เอ่อยกเลิกการเห็นโพสต์ของคนนี้ได้ แต่ถ้า ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะ แต่เราแต่เราคิดว่าถ้าคนฉลาดอ่ะ เขาก็ต้องรู้ว่าต้องทำยังไง โดยที่เขาไม่ต้องไม่จำเป็นต้องไปว่าคนอื่นนะ เขาก็แค่กดเลื่อนผ่านไป แล้วก็กดแค่อ่า ไม่เห็นโพสต์ของคนนี้ก็ได้ กดเลื่อนเข้าไปอ่ะ อืม หรือว่า คือคนที่เขาแบบมีความรู้ว่าเขาจะรู้ว่าต้องทำยังไง แต่ถ้าไม่มีความรู้ก็ไม่เป็นไร หมายถึงว่าถ้าถ้าไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงอ่ะ เราก็ตอบเข้าไปว่า ถ้าไม่รู้เราก็เดี๋ยวเราก็จะทำให้เอง อืม เราก็จัดการเข้าไป บล็อกเขาให้อะนะ เพราะว่าคือเราก็ใจเราก็ไม่ได้อยากบล็อกเขาหรอก เพียงแต่เขามาเม้นว่า เอ่อทำยังไงบล็อกไปแล้วก็ยังเห็นโพสต์ป้าคนเนี้ย คือเรางงกับคอมเมนต์เนี้ย บางทีเราเห็นไปเม้นต์แล้วนี้บ่อยมากเลย แล้วก็แบบเฮ้ย เอ่อ ความคิดเรานะ <laughs> เราคิดในใจว่าเฮ้ยมันจะไม่ไม่รู้ขนาดนั้นเลยเหรอ คือถ้าคนฉลาดอ่ะเขาจะรู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะไอ้นี่ใช่ไหมถึงจะไม่เห็นโพสต์ของคนที่เขาไม่อยากเห็น แต่ เออก็มีแต่แบบว่า <laughs> บางคนนะนะที่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะเออแต่ถ้าไม่รู้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็บล็อกให้ละกันถ้าไม่อยากเห็นโพสต์ของเรานะแต่เราก็ไม่ได้อยากบล็อกเขานะเพียงแต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะทำยังไงถึงจะไม่เห็นโพสต์เราเราก็จะบล็อกให้แต่ว่าเวลาทุกครั้งที่คนมาเม้นเราแบบเนี้ยเราก็จะมักจะเข้าไปดูโพไปดูเขานะแล้วก็อ๋อเราก็เลยเข้าใจ <laughs> ว่าทำไมเขาถึงมาเม้นเราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือมัน แล้ว คือเราจะบอกว่าการที่คุณเห็นโพสต์ของใครบ่อยๆอ่ะก็แสดงว่า <laughs> เราคิดว่าคนคนนั้นน่ะยังเป็นที่แบบว่าคนเขาสนใจอยู่ไงคุณก็ถึงเห็นโพสต์ของเขาบ่อยอืมคนส่วนใหญ่เขายังสนใจอยู่แต่ถ้าคุณเป็นคนส่วนน้อยที่ไม่ได้สนใจก็เลื่อนผ่านไปไปดูในสิ่งที่คุณสนใจแต่ไม่จำเป็นต้องไปคอมเมนต์ว่าเขานะควรจะมีมารยาทนะ อืมแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ อ่าถ้าเป็นคนที่เขาแบบว่าโปรไฟล์ดีๆอ่ะเขาก็มักจะไม่ค่อยไปคอมเมนต์ว่าใครหรอกนะ อืมแต่เวลาที่เรา เปิดเข้าไปดูแล้วมักจะเป็น <laughs> เออมันจะเป็นตรงข้ามอ่ะเออที่มาคอมเมนต์ว่าคนอื่นอะไรเงี้ยเราก็อืมก็เข้าใจแล้วก็ให้อภัยแล้วก็มีเมตตาไม่ถือสานะอะไรเงี้ย ถ้าใครมาว่าเราอย่างนี้เราก็บางทีเราก็จะภูมิใจนะที่ว่าอ๋อ คือโพสต์แบบมีคนสนใจนะก็ ถึงส่งไปให้คนอื่นเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออ แล้วแต่ว่าเราจะให้คนอื่นมาชอบโพสต์เราทั้งหมดมันก็เป็นไปไม่ได้นะก็ต้องมีบางคนที่ไม่ชอบแต่เราสังเกตบางคนที่ไม่ชอบเนี่ยมักจะเป็นผู้หญิงนะ <laughs> ที่มาเม้นแนวนี้แล้วก็เข้าไปดูโปรไฟล์ก็มักจะเป็น แนวที่แบบว่า คือเราเราพูดพูดส่วนใหญ่เท่าที่เราเห็นนะ เราแทบไม่เห็นผู้หญิงสวยๆสวยๆแล้วก็มีคนสนใจเยอะๆโปรไฟล์โปรไฟล์ดีๆอ่ะมาว่าเราเลยนะ เออส่วนใหญ่จะมีแบบว่าตรงข้ามอ่ะกับที่เราพูดอ่ะมาคอมเมนต์ว่าเราซึ่งเราก็พอเราเห็นแล้วก็ มีเมตตานะสงสารแล้วก็ไม่ถือสาให้อภัยเขานะอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างจะเห็นใจด้วยว่าทำไมเข้าใจเขาด้วยว่าทำไมเขาต้องมาว่าเรานะ แต่ถ้าเป็นเราอ่ะถ้าเราไปเจอผู้หญิงที่เราเลื่อนไปเจอผู้หญิงที่สวยสวยๆกว่าเราแล้วก็เห็นเยอะแยะไปหมดเลยนะ ก็เห็นที่สวยกว่าเราแหละอืมแล้วก็ โปรไฟล์ดีๆอ่าแล้วก็มีคนมาสนมีผู้ชายมาสนใจเยอะๆอย่างเงี้ย บางทีเราก็รู้สึกเหมือนกันนะว่าเราก็ ใจมันก็เป็นปกตินะว่าเราก็อยากเป็นแบบเขาอย่างเงี้ย เป็นแบบเขาแต่ว่าเราอ่ะจะไม่ไปคอมเมนต์ว่าเขาอ่ะ เพราะเรารู้สึกว่า คือเขาไม่ได้มาทำอะไรให้เราเขาอยู่ในพื้นที่ของเขาเขาไม่ได้มาทำอะไรให้ให้เราเดือดร้อนนะอืมแล้วเราก็ไม่ได้ไปอิจฉาเขาด้วย เราแค่รู้สึกว่าเราก็อยากเป็นแบบเขายินดีกับเขาแต่ ที่เราไม่ไปว่าเขาเนี่ยเพราะเราไม่ได้รู้สึกอิจฉาเขาไงเราเลยไม่ไปคอมเมนต์ว่าเขาอืม เราก็ ยินดีในสิ่งที่คนอื่นเขาได้ดีอ่ะถ้าเมื่อใดที่เรายินดีในสิ่งที่คนอื่นเขาได้ดี เราก็จะไม่ไม่รู้สึกอิจฉาเขาแล้วก็จะไม่ไปหยุดคอมเมนต์ว่าเขา อืม ตรงข้ามเนี่ยเราก็อาจจะไปคอมเมนต์ชื่นชมเขาด้วยก็ได้ถ้าเรามีจิตใจที่สูงพอนะ เราก็มักจะเราว่าจิตใจสูงพอที่จะไม่ไปคอมเมนต์ว่าใคร ก็ และอีกอย่างหนึ่งเขาไม่ได้มาทำอะไรให้เดือดเราเดือดร้อนด้วยไม่ได้รู้จักกันเลยอ่ะเขาก็อยู่พื้นที่ของเขาแล้วอีกแล้วอีกอย่างหนึ่งเราเข้าใจว่า อ่าผู้ชายจะไปชื่นชมเขาเองมันก็เป็นรสนิยมของผู้ชายแต่ละคนผู้หญิงคนนั้นเขาอาจจะมีเสน่ห์มากใช่ไหม มีความมีเสน่ห์มากอย่างเงี้ยแล้วผู้ชายไปสนใจซึ่งมันก็ไม่ใช่ความผิดของผู้หญิงคนนั้นน่ะ เราก็ไม่ควรไปอิจฉาเขาอย่างนี้นะแล้วก็เราและยิ่งโดยและยิ่งสำคัญเราก็ไม่ควรไปหยุดคอมเมนต์ว่าเขาถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปนะอืมก็ ภูมิใจและพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ก็จะทำให้เราไม่อิจฉาใครและก็จะไม่ไปว่าใคร